Hi สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว texture กันนะคะ ก็เป็น texture ใหม่แล้วก็มี mod อะไรก็ไม่รู้นะคะ เห็นไหมที่ด้าถืออยู่ก็มันคือ mod อะไรก็ไม่รู้อะแต่มันสามารถทำให้หญ้าโตได้ เหมือนอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็ลืมพูดช่องอีกแล้วนะคะ ก็คือข้อผิดพลาดของเรา ก็มาเจอกับช่องอุ้ม and dada TV นะคะ โอเค เห็นไหมไฟมันสีส้มอ่ะ เดี๋ยวด้าจะวางไม้ดูสวยมาก แล้วก็อันเนี้ยค่ะ อีเนี้ย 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 ก็สวยเหมือนกันนะคะ ถ้าเสียงเบาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ไม้ดำได้ชอบไม้ดำ ไม้โอ๊กดำอะ เรียกว่าอะไรวะ Dark Oak Wood Plant นะคะ เออ Plant แปลว่าโรงงานก็ได้นะคะทุกคน ลองดูรอบตัวนะ แอบแอบแอบช่วง คือถ้าใครอยากจะให้ด้าแบบทำคลิปสอนโหลด texture ก็บอกมานะคะ มันมีแอปอยู่แอปหนึ่ง คือทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละ คือไม่ต้องสอนก็ได้เนาะ เออ ถ้าใครอยากให้สอนก็คอมเมนต์มา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือใบไม้มาขยับได้นะคะ นี่ก็ต้องขอลาไปก่อน